โอเคครับมาดูข้อนี้ ข้อนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อนี้เป็นแนวที่จริง ๆ แล้วช่วงนี้PAT 1เลขสามัญไม่ออกเลย แต่เป็นแนวเสริมที่น้องควรรู้นะเพราะว่าถ้าออกมาเมื่อไหร่จริงไม่ยาก ขอแค่รู้นะมาดู ข้อนี้ถามว่าจากการเขียนตารางค่าความจริง มีกี่บรรทัดที่ได้ค่าความจริงโดยรวมเป็นเท็จ ถามว่ามีกี่บรรทัดคำว่ากี่บรรทัดคืออะไรรู้ป่ะกี่กรณี น้องจะสังเกตว่าประพจน์อะสิ่งที่สังเกตคืออะไรรู้ป่ะน้องดูนะ มันเป็นหรือ หรือ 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 หรือเป็นเท็จ มีกี่กรณี ถ้าหรือเป็นเท็จอะหลากหลาย เพราะขอมีเท็จตัวเดียวเท็จจริงได้เลย เอ้ยถ้าเป็นขอตัวหนึ่งจริงจริงได้เลยใช่ป่ะถ้าเป็นหรือ แต่ว่าถ้าเป็นหรือแล้วได้เท็จเนี่ย หรือน้องขีดหรือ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 ทุกอย่างหรือหรือหรือแล้วสุดท้ายเป็นเท็จอะแสดงว่าอะไร แสดงว่าเป็นเท็จทั้งหมด หรือแล้วได้เท็จอะ ทันปะ หรือแล้วได้เท็จอะ เพราะฉะนั้น เท็จทั้งหมด ทันไหมครับ แต่บังเอิญสิ่งที่อยากให้น้องตีคำว่าทั้งหมดคืออะไร ทั้งหมดก็คือในวงเล็บ ก้อนนี้ก็ต้องเท็จ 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 ก้อนนี้ก็ต้อง เท็จ คราวนี้สิ่งที่สำคัญคือว่าแนวโจทย์แบบนี้นะครับ มันให้สังเกตดูดีว่าแต่ละก้อนอ่ะ มันไม่มีอะไรเป็นประพจน์เดียวกันเลย ก้อนแรกพูดถึง P กับ Q แล้วหลังจากนั้นจะไม่มีการไหนพูดถึง P กับ Q ก้อนที่2พูดถึง R กับ S เปรียบเสมือนอะไรรู้ป่ะเปรียบเสมือนว่าถ้าก้อนแรกเสร็จ P กับ Q เสร็จจบแล้ว เหมือนเป็นขั้นตอนนี่ขั้นตอนที่1ทำ P กับ Q เรียบร้อย ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ขั้นตอนพูดถึงขั้นตอนเราจะนึกถึงเลย การหาวิธีนับ กฎการนับเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นขั้นตอนเป็นคูณ ถ้าเป็นกรณีเป็นบวก แสดงว่าน้องต้องหาว่ามีกี่วิธีที่ทำให้ P และ Q เป็น เท็จ แล้วมันเชื่อมด้วยและ และเป็นเท็จกี่กรณี และเป็นเท็จมีอยู่ 3 ใช่ป่ะ เพราะว่าจะมีจริงแค่กรณีเดียว อันนี้หรือเป็นเท็จ หรือเป็นเท็จอยู่ 1 อันนี้แล้วเป็นเท็จ อยู่ 1 อันนี้ก็ต่อเมื่อเป็นเท็จ อยู่ 2 อันนี้ not เป็นเท็จ มีแค่ 1 แสดงว่าอันนี้มีทั้งหมด3วิธี 1 วิธี 1 วิธี 1 2 วิธีแล้วก็ 1 เป็นขั้นตอนใช่ไหมเอามา คูณกัน จบแล้ว ทันปะ น้องก็เลยจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ3คูณ1คูณ1คูณ2คูณ1ได้ 6 นั่นเอง ข้อนี้ตอบช้อย 1ทันไหมจับภาพนี้ให้ได้นะครับ